สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ข้าวหอมมาแล้วค่ะ สิ่งที่ข้าวหอมชอบก็คือ ของเล่นชิ้นนี้ค่ะ เพื่อนๆรู้จักกันไหมคะ มันคือ รูบิก สเนค บอล หรือแท่งตัวต่อบิดได้นั่นเองค่ะ ของเล่นชิ้นนี้เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเป็นแค่แท่งยาวๆ แต่ความจริงแล้วมันมีความพิเศษมากเลยค่ะ เพราะมันสามารถบิดเป็นรูปร่างต่างๆได้หลายรูปแบบเลยค่ะ ลองเริ่มจากแบบง่ายๆอย่างรูปสุนัขก่อนก็ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกจับช่องสีขาว บิดไปทางด้านขวา2ครั้งค่ะจับช่องสีชมพูซึ่งอยู่ข้างๆ แล้วจับช่องสีขาวซึ่งอยู่ด้านล่าง บิดไปทางด้านขวาอีก2ครั้งค่ะ ก็นับไปอีก2ช่องค่ะ 1 2 แล้วจับช่องสีขาวที่อยู่ช่องข้างๆ บิดลงไปด้านล่างค่ะ จับช่องสีชมพูที่อยู่ข้างๆช่องสีขาว บิดไปทางด้านซ้าย2ครั้งค่ะ แล้วเราก็นับขึ้นไปอีก2ช่องค่ะ 1 2 แล้วเราจับช่องสีขาวที่อยู่ข้างๆ บิดไปทางด้านซ้าย2ครั้งค่ะ แล้วเราก็นับไปอีก3ช่องค่ะ 1 2 3 เราก็จับช่องสีชมพูบิดลงไปด้านล่างค่ะ เราก็นับลงมาอีก2ช่องค่ะ 1 2แล้วเราก็จับช่องสีชมพูบิดไปทางด้านซ้าย แล้วเราก็จับช่องสีขาว เราก็จับช่องสีชมพูช่องนั้นเอาไว้ แล้วบิดไปทางด้านขวา เสร็จแล้วค่ะ ที่ข้าวหอมชอบของเล่นชิ้นนี้ ก็เพราะว่ามันสนุกและมีประโยชน์ค่ะ มันช่วยฝึกทักษะการคิดและเสริมสร้างจินตนาการค่ะ ข้าวหอมรู้จักของเล่นชิ้นนี้จากเพื่อนๆค่ะ ตอนนั้นเพื่อนๆเอามาเล่นที่โรงเรียน ข้าวหอมเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกก็เลยขอยืมมาเล่น พอเล่นแล้วชอบก็เลยขอให้คุณพ่อซื้อให้ค่ะ ตอนซื้อเขาก็จะมีคู่มือในการเล่นมาให้ด้วยค่ะ แต่แค่นั้นยังไม่พอ คุณพ่อคุณแม่ก็ยังไปปริ้นภาพจากอินเทอร์เน็ตมาให้ดูเป็นตัวอย่าง และฝึกฝนด้วยค่ะ ข้าวหอมก็ทำได้ไม่มาก มีคนที่เก่งกว่านี้อยู่อีกเยอะเลยค่ะ ของเล่นก็มีหลายอย่างนะคะ บางอย่างก็เล่นสนุกอย่างเดียว แต่ข้าวหอมมั่นใจว่า ของเล่นของข้าวหอมทั้งสนุกและมีประโยชน์ด้วยค่ะ พูดอย่างเดียวอาจจะไม่เชื่อไว้ลองมาเล่นด้วยกันนะคะ